ใครที่ว่าได้เห็นอันนี้พี่น้อง ใครที่ยังไม่เห็นอันนี้บ้างนะครับ งวดนี้แบบสื่อแบบหลายนะครับสื่อหลายมือแรงก็น่าจะไปเอาอีกนะครับมือแรงก็น่าจะไปเอาอีกนะทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับใครที่ยังไม่เห็น รัฐบาลให้ยังคะ เดี๋ยวรอคนก่อนเห็นแล้วใครเห็นแล้วใครเห็นแล้วบอกว่าเห็นแล้วนะใครยังไม่เห็น วันนี้มีกระดิ่งด้วย ยังไม่เห็นแสดงว่ากาเดือกกับกา กาเดือกกับกาเศร้า <laughs> บอกคือกัน นี่ซื้อ25ใบนะครับอันนี้ซื้อ25ใบ ผู้ใดว่าให้ได้เห็นบอกว่าให้ได้เห็นเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ้งพร้อมๆกัน งวดนี้ปอมัน มั่นใจนะครับงวดนี้ปอมั่นใจสำหรับปอนะปอมั่นของปอเอง ใครที่ยังไม่ได้ซื้อไปซื้อก่อน พี่ยังไม่เห็นใช่ไหม เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวให้ดูไปพร้อมๆกัน ปอว่าปอ ความรู้สึกของปอปอว่าปอ มั่นใจโตนี่แห้งนะครับก็เลยไปซื้อมา25ใบ ตอนเย็นปอว่าปอจะไปเอาอีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัว มี2ตัว ที่ปอจะซื้อหนักที่สุด นะครับมี2ตัวที่ปอจะซื้อหนักที่สุดงวดนี้ พี่น้องอยากดูปอว่าซื้อเลขอีกอย่างเดี๋ยวปอจะซื้อลอตเตอรี่มาให้ดู เดี๋ยวปอจะซื้อลอตเตอรี่มาให้ดู ไม่เห็นค่ะเดี๋ยว ใครที่อยากเห็นปอขอคนละแชร์ผู้ใดเห็นแล้วก็แชร์ในเด้อพี่น้อง เห็นเลยพี่น้องไปซื้อไปซื้อหรือยังใครที่ยังไม่เห็นบอกว่ายังไม่เห็นนะครับปอว่าปอมั่นใจอยู่นะครับปอก็ได้ไปซื้อหลาย ซื้อ25ใบ ตัวกลับ ตัวนี้เขาเอ่นมาอย่างว่าเทิงกลับมาแม่พี่น้อง เทิงกลับ เดี๋ยวให้ดูพร้อมๆกันเดี๋ยวปอกลับกล้องหลังให้ดูพร้อมๆกัน เดี๋ยวปอกลับกล้องหลังวันนี้วันอาทิตย์สวัสดีวันอาทิตย์ด้วยนะครับทุกคนมื้อนี้อาศิไลเนี่ย เดี๋ยวให้เบิ่งพร้อมๆกันพี่น้องกดแชร์เดี๋ยวปอให้ดูพร้อมๆกันนะครับสำหรับใคร กดหนึ่งได้เด้อผู้ใดแคปหน้าจอก็กดหนึ่งไว้ผู้ใดบ่แคปกะ ปอเรียงให้แล้วหรอมั้ง พร้อมหรือยัง อยากเห็นแล้วค่ะครับเดี๋ยวปอให้เห็นแล้วทุกคน ซื้อเลขตัวเดียวนั่นแหละ ปอก็ซื้อไม่เยอะหรอก อยากเบิงค่ะโอเคเดี๋ยวปอให้ดู25ใบนี้มันเป็นเลขตัวเดียวนะแต่มันกลับ พี่น้องมักบอพี่น้อง ยังไม่เห็นล็อตเลยค่ะพร้อมแล้วครับ มา ซื้อเลขอันนี้น่าจะได้ อันนี้น่าจะได้13ใบครับอันนี้น่าจะได้13ใบ อันนี้น่าจะได้13ใบ58น่าจะได้13ใบนะครับส่วน85น่าจะได้12ใบ ได้หรือยังได้แล้วค่ะดูหรือยัง มักจ้ามักบอพี่น้อง พี่น้องมักบอ ขอบคุณนะครับยิ้มน่ารักจังเลยค่ะขอบคุณนะครับ ปอก็ซื้อตัวกลับด้วยนะครับปอซื้อตัวกลับด้วย ปอซื้อตัวกลับด้วยทุกคน ชอบ กาเศร้ากับกาแรงนี่สิเห็นบ่คือกันเด้อพี่น้อง หมายถึงว่า กาแรงเพิ่นกับบ่ได้ไปเบิ่งในไลฟ์สดนะครับเพราะว่า ตอนนี้น่ะเพจของปอมันถูกปิดกั้นครับมันจะลงพวกลอตเตอรี่แบบนี้ไม่ได้ มันจะลงพวกลอตเตอรี่พวกอะไรแบบนี้ไม่ได้ พี่น้องมักก็ค่อยซื้อเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องซื้อแต่ว่างวดนี้ปอซื้อเลขกลับด้วยนะครับปอซื้อเลขกลับด้วย ตรงใจกันเลยน้องปอเพิ่งมาติดตามได้ น้องปอพี่มาติดตามได้6งวดแล้วโอ้ยขอบคุณนะครับโอ้6งวดมันไม่ถูกเลยเนาะ ที่คุณปอให้เมื่อวานชอบไหมคะชอบ67 67ใช่ไหม76ใช่ไหมปอชอบ เดี๋ยวรอดู ถาเบิงพี่น้องถาเบิงว่าวันที่16อ่ะเขาจะให้เลขอะไรบ้าง เขาจะให้เลข2ตัวเหมือนเดิมปอเลขของปอจะมี4คู่นะเลขของปอจะมี4คู่ส่วนเลขเขาเลขคนอื่นจะมี2คู่จะเป็นเลขทั้งหมด6คู่เดี๋ยวปอจะมาเอาแผ่นสรุปให้ ลองถ้าใครชอบก็ตามดูใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตาม ชอบจังพูดเพราะขอบคุณนะคะพูดเพราะสรุปให้อันนี้ใช่ไหมคะน้องปอใช่ เลขตัวนี้ก็ให้เลขตัวนี้ให้ทุกคนถ่าไลฟ์สด ทุกคนรอไลฟ์สด ทุกคนจะรู้ว่าอะไรยังไง แล้วชอบไหม6 7 6ชอบแต่ว่าสิซื้อสิบ่ได้ซื้ออันนี้ครับสิซื้อดิน สิซื้อดิน สิซื้อดิน จะซื้อดิน ใครอยากซื้อตามซื้อใครไม่ซื้อไม่เป็นไร อยากร่วมบุญน้องปอนะคะอยากร่วมทำบุญกับน้องปอนะคะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะเดี๋ยวปอจะเปิดให้ร่วมบุญอยู่นะครับเดี๋ยวเราถ้าเรามีโอกาสนะ แอดไปแล้วค่ะดึงเข้ากลุ่มเลยนะคะติดตามตลอดค่ะแอดไปเลยแล้วแจ้งแอดมินได้เลยนะครับว่าอยากเข้ากลุ่มนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่มนะคะให้อยู่ฟรียาวๆเลยนะครับอยู่จนเราตายจากกันเลยนะครับ ชอบตามมาหลายงวดแล้วค่ะน้องปอ ออก97ใช่ไหม โดยว่าสั่นยายชอบไหม ยาย เจซื้อ25ใบ จักมักบ่มัก ขอว่าจะไปยืมเงินยายเจอยู่แล้วถึงเลขดีดีพี่น้อง แล้วถึงเลขดีดี เทละ200,000กำลังดัง มาคือกันเนี่ยพอซื้อ25ใบนะคะ85พอได้85 85พอได้12ใบส่วน58พอได้13ใบค่ะ เลข5885ใครที่อยากเข้ากลุ่มแอดเลยไม่มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่มอยู่แล้ว เมาส์อ่ะสั่น เนาะพี่น้อง สิบอถืออีหยังคะถือว่าสั่นพ้นกับซาหนังว่าซ้อ กับซาว่าสั่น <laughs> ยาย หมูบอกว่า <laughs> อันอุ๊ยมีแต่กระเทยเนาะถือพะนะว่าแหม ว่าปอกกระถือว่า เจ้ากระถือสินะ ตรงใจกันเลย เอาก็จริงนะคะ เมานะคะ เมาแหละเนาะกำลังดังเนาะหมู่หกกำลังดังเนาะช่วงนี้ มาค่ะตอนนี้เห็น85มาเยอะ เราจะซื้อ ใหม่อีกค่ะได้ครับได้แค่ใช่ไหมยิ้มน่ารักมากสวย หน้าดูดีขึ้นไหมทุกคน เพราะว่ามันก็โอเคขึ้นนะครับมันโอเคขึ้นมันขึ้นกล้อง ขึ้น เยอะมากตาก็เป็น2ชั้นเห็นได้ ขึ้นมาก แล้วก็ ตรงนี้เหลือแค่ มูบอกว่าโอ๊ยมีแต่กระเทยเนาะถือพนะเพิ่นบาน่ะคือได้ยินข่าวว่าไอเจถือเลขหลายว่าสันเขาเจ้าซาไปฮอดบ้านโคกกองหน่อยเง่าพูดไปฮอดอันบ้านนวบานเด้อค่ะล่าสุด ดังแห้ง หมู่หกดังแห้งค่ะล่าสุด <laughs> ขอบคุณครับใครที่อยากเข้ากลุ่มนะแอดไลน์ตามที่ปอปักหมุดได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ